อะไรเนี่ยของใครเนี่ยอุ๊ยเกะกะ
นี่ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรนะพี่คิด5 บาทก็พอ10 บาทนี้เก็บไว้นะคะ
แม่ค้าคะนี่ค่ะ10 บาทใช่ไหมคะ
น้องไม่ได้นะคะจ่ายตังค์พี่มาก่อนค่ะ
โอ้ ไปไกลๆไปไกลๆไปกลับบ้านไปกลับบ้าน
น้องคะจ่ายตังค์
เอาไหนครับเอาไหนครับ เอานี่โอเคได้เลย
ขนมปังปิ้งจ้าขนมปังปิ้งหวานๆมันๆเลยจ้าเข้ามาซื้อกันได้เลยค่ะ
เฮ้ยพี่คนนั้นขายขนมปังปิ้งอีกแล้วแม่ให้ตังมาพอดีเลยไปขอซื้อที่พี่เขาดีกว่า
เราปิ้งใหม่ๆร้อนๆทุกอันเลยนะคะ
พี่คะพี่คะขายขนมปังปิ้งอีกแล้วเหรอคะ
ใช่จ้าวันนี้เอากี่แผ่นดีจ้า
เดี๋ยวหนูขอดูตังค์แป๊บนึงนะคะ หนูมี15 บาทค่ะ
เอาไส้อะไรดีล่ะเดี๋ยวพี่จัดการให้นะ
หนูขอเอาช็อกโกแลตกับนมสดค่ะ
ได้เลยเดี๋ยวรอพี่แป๊บนึงนะ
ได้ค่ะ
เฮ้ยนั่นไงร้านขนมปังเปิดแล้วเดี๋ยวไปซื้อดีกว่า สวัสดีจ้ะแม่คะวันนี้เอาเหมือนเดิมค่ะ
ได้เลยจ้าเดี๋ยวรอสักครู่นะจ้า
โอ้ยขอด่วนๆไม่ได้หรอคะพอดีว่าหิวมากเลยค่ะแม่ไม่ได้ทำกับข้าว
สักครู่นะจ้าน้องเข้ามาก่อนเดี๋ยวแม่ค้าจะรีบทำให้นะคะ
อะไรเนี่ยของใครเนี่ยอุ๊ยเกะกะ
เกลนี่ของเกลได้แล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรนะพี่คิด5 บาทก็พอ10 บาทนี้เก็บไว้นะคะกินให้อร่อยนะถ้าไม่พอก็มาเอาเพิ่มได้นะ
หุยขนมปัง4แผ่น5 บาทเลิศมากคอยดูฉันจะเอาสัก8แผ่น10 บาท
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะลูกค้านี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวฉันขอเอาไปใส่เบาะรถแป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
แม่ค้าคะนี่ค่ะ10 บาทใช่ไหมคะ
อ้าว10 บาทได้ยังไงจ๊ะนี่ขนมปังตั้ง8 แผ่นนะคะ8 แผ่นก็40 บาทค่ะจ่ายมาเลยค่ะ
ก็เด็กเมื่อกี้5 บาทได้ตั้ง4แผ่นเลยนะคะพี่อย่าขี้โกงนะคะ
นี่น้องพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะคะอีกอย่างน้องเขาก็น่าสงสารด้วย
โอ้น่าสงสารก็น่าสงสารนะคะพี่แต่หนูก็น่าสงสารนะคะไม่มีตังค์เลย
เออน้องคะ40ค่ะนี่พี่ขายราคาทุนมากเลยนะคะเนี่ย
ไม่มีสิทธิ์ทั้งนั้นค่ะพี่ของน้องเขา4แผ่น5 บาทแต่ของหนู8แผ่น10 บาทตกลงตามนี้นะคะหนูขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะพอดีว่ารีบ
น้องไม่ได้นะคะจ่ายตังค์พี่มาก่อนค่ะ
โอ้ไปไกลๆไปไกลๆไปกลับบ้านไปกลับบ้าน
น้องคะจ่ายตังค์พี่มาก่อนน้อง เฮ้ยทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย อุตส่าห์ใจดีให้ตั้งหลายครั้ง คอยดูนะถ้ามาซื้ออีกอ่ะฉันจะไม่ขายแกแล้ว
แม่ค้าเอาขนมปังหน่อยจ้า
จ้า รับกี่แผ่นดีจ้า
เอา4 แผ่นจ้า วันนี้เอาประกบคู่นะจ๊ะ
จ้า ได้เลยค่ะ
เมื่อกี้เห็นลูกค้าคนนึงอะจ้ะเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาใช่ไหม แล้วแม่ค้าวิ่งตามอะไรเหรอคะ
ใช่ อ๋อเขาซื้อขนมปัง8แผ่นค่ะ40 บาท แต่เขาจ่ายให้หนูแค่10 บาทเองค่ะ
โอ้ยตายแล้วจริงเหรอคะอย่างนี้ขาดทุนแย่เลยไหมคะ
จริงค่ะ ใช่ค่ะขาดทุนแย่เลย
งั้นเดี๋ยวฉันเอาขนมปังหมดเลยนะจ๊ะ ยังไงก็ช่วยปิ้งให้หมดเลย แล้วก็เอาไส้นมหมดเลยจ้ะ
จริงเหรอคะขอบคุณมากเลยนะคะ
จริงจ้ะจริงจ้ะ จ้า พอดีว่าฉันเห็นแม่ค้าเนี่ย ให้กับเด็กน้อยคนนั้นน่ะ ที่เดินเก็บขวดอยู่ในหมู่บ้านใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
อ๋อ ได้เลยจ้ะ งั้นเดี๋ยวฉันเหมาหมดเลยนะจ๊ะ
จ้า ขอบคุณมากเลยนะคะ
ได้จ้ะยินดีจ้า เด็กคนนี้ไม่น่าอยู่ในหมู่บ้านเลยนะเนี่ย ซื้อของแม่ค้ายังจะโกงแม่ค้าอีก เอาไหนครับ เอาไหนครับ เอานี่โอเคได้เลย
นี่ค่ะ
ว้าวได้แล้วทำไมเอานี่ไหมงั้นขออันนี้ด้วยนะจ๊ะแม่ค้า
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะ
ทั้งหมดเท่าไหร่จ๊ะ
ทั้งหมด หนูคิดแค่120 บาทพอค่ะ
อ๋อได้จ้ะได้จ้ะเอาเงินก่อนนะจ๊ะ ทำไมรอนี่แป๊บนึงนะครับ นี่จ้ะแม่ค้า
หุยคุณพี่คะ หนูไม่มีตังค์ทอนหรอกนะคะ
ไม่ต้องทอนจ้ะพอดีว่าฉันเนี่ยเป็นเจ้าของหมู่บ้านที่นี่เอง แล้วก็เลยอยากจะให้สินน้ำใจแม่ค้านะจ๊ะที่ใจดีกับเด็กคนนั้น
จริงเหรอคะ คุณพี่เป็นเจ้าของหมู่บ้านนี้จริงๆเหรอคะ
ใช่แล้วจ้า แล้วก็ไม่ต้องทอนตังค์ให้ฉันทั้งนั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะให้พวกยามหรือว่าพวกก่อสร้างเนี่ยมากินขนมปังหนูจ้ะเพิ่นว่าขอเหมาหมดเนี่ยให้เขา ก็ยังไงก็รอให้เขามาเอาขนมปังก่อนนะจ๊ะแล้วค่อยปิดร้าน
จ้า ขอบคุณมากเลยนะคะ
ได้จ้าขอบใจจ้า ทำดีต่อไปนะจ๊ะ เชื่อว่าสักวันหนึ่งอ่ะแม่ค้ารวยแน่จ้ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
อุ๊ยการทำความดีนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง ต่อไปเราจะตั้งใจทำความดี มันจะได้ส่งผลแก่เราให้เรารวยยิ่งยิ่งขึ้นไป รวยๆเฮงๆ